ผมพยายามที่จะเอาเทคนิคการปลูกทุเรียนนะครับ ไปปลูกไว้ที่บ้านใกล้ๆนะครับ จากสวนใหญ่นี่นะครับ ไปปลูกไว้ที่บ้าน ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน ดูต้นนี้นะครับ อันนี้ผมก็ปลูกไว้หน้าบ้าน อันนี้ทุเรียนต้นคู่ ปลูกไว้หน้าบ้านกำลังแตกยอดนะครับ ครับ สวัสดีครับ พี่น้องที่ติดตามสุดาฟาร์มนะครับวันนี้ผมก็ลุกมาจากห้องนะครับ ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาเลย ภารกิจตอนเช้าส่วนมากก็ไปเอาแหนแดงใส่นานะครับพาพี่น้องไปเยี่ยมชมนะครับ นี่แหละครับ ภารกิจตอนเช้านะครับ เราก็เอาแหนแดงไปใส่นานะครับ วันละ2 กิโลนะครับ เอาออกนะวันละ2 กิโลนี่แหละครับ ชาวบ้านสงสัยว่าเป็นอะไร เขาเรียกแหนแดง มันจะขยายทุกวันวะเนี่ย โอ้ ผมเอาทุกวันเอา ชาวบ้านเห็นก็เลยมาทักทายดู ครับ นี่แหละครับ ก็วันละ1 กิโลนะครับ ประมาณ1 กิโล2 กิโลนะครับ เป็นภารกิจตอนเช้าเอาไปใส่ที่นาทุกวันนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องไม้ผลเยอะนะครับ <coughs> นี่แหละครับพี่น้อง เอาไว้ ขยายนะครับผมมาขยายเสริมพูดถึง การขยายเสริมนะครับก็โดยปกติเอามาปล่อย เขาก็ขยายอยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็เอามาเสริมอีกทุกวัน นะครับพี่น้อง อันนี้ภารกิจตอนเช้านะครับ นานี่ลงไม่ได้นะครับ มีแต่โคลนนะครับพี่น้อง ก็หลังจากที่ผมตื่นมาก็ภารกิจตอนเช้าสุดเลยนะครับตอนเช้าแรกเลยก็คือ เราไปเอาแหนแดงไปใส่ที่นา NC นะครับ ต้องใส่ทุกวันนะครับเพราะว่า ผมอยากจะให้เขาขยายเร็ว อยากเห็นผลงานเร็วนะครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องไปดูต้นทุเรียนนะครับ สำรวจดูนะครับ ซึ่งมีปัญหาตามมาเยอะนะครับ แมลง นะครับแล้วก็ ทุเรียนเล็กใบเหลืองซึ่งมี2ต้น ที่อีกต้นหนึ่งนั้นผมได้ทดลองแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับก็เลยอยากจะทดลองต้นที่2ดูอีก นะครับเดี๋ยวพี่น้องไปดูด้วยกันว่า ผมแก้ปัญหาทุเรียนเล็ก ใบเหลือง ด้วยวิธีการแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับเชิญครับ อยู่ข้างล่างนี่แหละครับ นี่แหละครับนี่แหละครับพี่น้องต้นทุเรียนที่ผมได้ทดลองประสบผลสำเร็จนะครับ วิธีการทดลองของผมนะครับผมเห็นทุเรียนใบเหลืองนะครับ ผมก็เลยเอามูลวัว1กำมือนะครับพี่น้อง ผสมกับดินพร้อมปลูกนะครับที่ซื้อมาจากตลาด แล้วก็เอามาโรยใส่นะครับโรยใส่ประมาณ2กำมือนี่นะครับ ก็คราบยังอยู่เลยนะครับ เมื่อโรยใส่แล้วผมก็เอา เศษฟางมากลบนะครับกลบบางๆก็เหตุผลที่กลบบางๆเพราะว่าเวลารดน้ำไปอย่าให้ปุ๋ยพวกนี้มันกระเด็นกระดอนไปไหนนะครับ อยากให้มันอยู่รอบๆโคนต้น อาศัยบางๆขนาดนี้นะครับใส่ติดกับลำต้นเลยนะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าปุ๋ย เป็นปุ๋ยที่ผ่านการหมัก นะครับพร้อมใช้หมดแล้วนะครับปุ๋ยพวกนี้เวลาเรารดน้ำไปนะครับมันก็ ส่วนที่เป็นน้ำที่ผ่านปุ๋ยนะครับซึมไปข้างล่าง เมื่อซึมไปข้างล่างแล้วก็รากของต้นทุเรียนก็พร้อมที่จะ ดูดเอามาใช้นะครับ นี่แหละครับเขาก็เริ่มเขียวนะครับผมก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับตอนแรกเขาเหลืองแบบนี้แหละครับนี่ เขาเริ่มเขียวนะครับอันนี้ผมใส่เมื่อ วันที่2 กรกฎาคมนะครับ64นะครับ ผมใส่ปุ๋ยทดลองดูครั้งแรกนะครับหากว่าไม่เขียวขึ้น หรือว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทางบวกผมก็จะเพิ่มปุ๋ยไปอีกนะครับ เพราะว่าการ ทุเรียนใบเหลืองเนี่ย คนดูแลนะครับผมดูแลเนี่ยผมสามารถสรุปได้เลยว่าใบเหลืองลักษณะนี้เป็นใบเหลืองขาดปุ๋ย คือปุ๋ยเขาจางปุ๋ยเขาจืดลักษณะนี้นะครับเขาก็ใบเหลือง เรื่องน้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าผมรด ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ ใบเหลืองลักษณะนี้ ผมวิเคราะห์ดูแล้วเขาขาดปุ๋ย แน่นอนนะครับ เพราะว่า ผมก็สังเกตดู นะครับไม่ค่อยกล้าใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ นี่นะครับใส่ไปเลยครับพี่น้อง สัก 3-4 กำมือแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยที่ผมผสมด้วยมูลวัวแล้ว แล้วก็เอาเศษฟางมาโรย แบบนี้นะครับก่อนหน้านั้นไม่มีเศษฟางนะครับเป็นดิน นี่นะครับเวลาเรารดไปก็อย่าให้เขามีผลกระทบ นี่แหละครับพี่น้อง และนอกจากนั้นเราก็รดน้ำปกตินะครับ แล้วก็เขียนป้ายเอาไว้นะครับ ใส่ปุ๋ย แก้ใบเหลือง วันที่8 กรกฎาคม 64นะครับเดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามดูประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับผมจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แหละครับการแก้ปัญหาใบเหลือง เพราะว่าการปลูกทุเรียนอยู่นี้นะครับค่อนข้างจะใช้ ประสบการณ์พอสมควรเนื่องจากว่าเป็นดินที่อยู่หลังสระ แล้วพิเศษกว่านั้นก็คือในละแวกนี้ไม่มีใครปลูกทุเรียนเป็นนะครับ ก็มีผมสุดาฟาร์มนะครับ ลองปลูกดู แต่ผมก็วิเคราะห์ดูแล้ว นะครับโอกาสรอดสูงมากนะครับเพราะว่า ปัจจัยล้วนๆหัวใจของทุเรียนก็คือหนึ่งเป็นดินที่ซึม ถึงเป็นดินเหนียวดินร่วนดินทรายอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาเรารดน้ำแล้วเขาก็ซึมลง เร็วนะครับรากเขาก็มีโอกาสได้รับน้ำได้รับปุ๋ยเขาก็สวย อันนี้ถือว่าแตกยอดต่อเนื่องเลยนะครับ เวลาเขาแตกยอดเสร็จ สุดเขาก็แตกยอดต่อเลยนะครับพี่น้องดูนะครับก็ถือว่า เป็นทุเรียนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แต่เขาใบเหลืองนิดนึงนะครับอันนี้กำลังแก้เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามดูกันแล้วกันนะครับ นี่แหละครับ จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาแก้ทุเรียนเล็กใบเหลืองนะครับ พี่น้อง วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ